สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel นายทารอตพยากรณ์ by ครูเอค่ะ วันนี้เป็นคลิปทำนายดวงนะคะ สี่ราศีด้วยกันนะคะ ราศีพฤษภ ราศีกรกฎ ราศีกันย์ และราศีตุลค่ะ เจ็ด วันนี้ หนึ่งถึงเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เบื้องบนอยากบอกอะไรกับ สี่ ราศีนี้ค่ะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ได้ส่งพลังงานมายังดวงชะตาของราศีพฤษภ และลัคนาราศีพฤษภนะคะ ลัคนาได้จากการผูกดวงนะคะ ลิงก์การผูกดวงแปะไว้ให้ที่ description ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เข้าไปดูกันได้นะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ส่งพลังงานมายังดวงชะตาของราศีพฤษภและลัคนาราศีพฤษภนะคะ ขอไพ่ได้บอกว่าได้ทำนายถึงเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นในวันที่หนึ่งถึงเจ็ดตุลาคมหกสี่นี้ เบื้องบนต้องการจะบอกอะไรแจ้งข่าวอะไรให้กับชาวพฤษภบ้าง การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ สิ่งแรกที่เบื้องบนอยากจะบอกชาวพฤษภคือ Devil Page of Pentacles Three of Pentacles and Nine of Wands คุณพฤษภคะ ถ้าคุณพฤษภเป็นคนดี อยู่ในศีล อยู่ในธรรม คิดดี ทำดี พูดดี อยู่เสมอ คุณพฤษภจะเป็นคนที่มีโชคทางด้านการเงินนะคะ เงินจะหลั่งไหลเข้ามาหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ตกงานอยู่ก็จะมีงานทำ มีรายได้เข้ามาหลายทางนะคะ ดังนั้นหากคุณพฤษภเป็นคนดีไม่ผิดศีลธรรม ไม่ผิดลูกผิดเมียใครนะคะ คุณนั้นก็จะมีโชค แต่ถ้าคุณพฤษภนะคะ เป็นคนที่พลาดพลั้งไปละนะคะ ผิดไปแล้วนะคะ คุณพฤษภก็จะมีเรื่องของเคราะห์นะคะ จากการกระทำที่ตัวเองเนี่ยได้ทำนะคะ ซึ่งคุณพฤษภอาจจะเป็นคนที่ไปทำอะไรให้คนอื่นเขาโกรธไหม ทำให้เขาแบบอิจฉานะคะ มีความรู้สึกโกรธ มีความรู้สึกอิจฉา คุณพฤษภเคยไปทำให้ใครลุ่มหลงมัวเมา หรือว่าทำให้เขาโกรธเคืองใดๆก็ตามนะคะ สิ่งสิ่งนั้นจะกลับมาย้อนหาคุณพฤษภนะคะ ทำให้เคราะห์กรรมที่เราได้ทำนั้น มันจะทำให้เป็นสิ่งขัดขวางโชคขวางลาภของคุณพฤษภนะคะ ดังนั้นคุณพฤษภจะทำมาค้าขึ้น จะมีรายได้ดีนะคะ ก็เนื่องมาจากการที่คุณพฤษภเป็นคนดีนะคะ คิดดีทำดีพูดดีจะช่วยส่งเสริมดวงชะตาของคุณพฤษภนั่นเองนะคะ Knight of Swords King of Wands Four of Wands Knight of Wands การงานของของคุณพฤษภนั้นนะคะ คุณเป็นคนที่มีอาชีพการงานที่มั่นคง คุณพฤษภหลายคนอาจจะเป็นราชการทำงานราชการนะคะ คุณพฤษภอาจจะได้ทำงานประจำ หรือคุณพฤษภเป็นเจ้าของกิจการที่ดำเนินกิจการมาเป็นเวลาอันยาวนาน การงานของคุณนั้นเป็นการงานที่มั่นคงเป็นการงานที่ช่วยส่งเสริมดวงชะตาของคุณให้ได้รับเงินได้รับทองรายได้ที่มั่นคง ส่งผลให้คุณพฤษภเป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้าน การเงินนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ เป็นที่นับหน้าถือตาของคนในสังคม คุณพฤษภเองก็เป็นคนที่กระตือรือร้น รักความก้าวหน้า หาความก้าวหน้า หาความรู้ หาช่องทาง ที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองนั้น ประสบความสำเร็จและมีความมั่นคง แม้บางครั้งคุณพฤษภจะเป็นคนที่มี จิตใจที่ ค่อนข้างที่จะตัดสินใจอะไรรวดเร็ว หรือใจร้อนนะคะ วู่วามไปบ้าง แต่คุณพฤษภก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะ และมีลักษณะของความเป็นผู้นำสูง ดังนั้นหน้าที่การงานของคุณพฤษภก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าคุณพฤษภมีลักษณะนิสัยแบบนี้นะคะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะ เป็นคนที่เอาการเอางานใฝ่รู้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ แล้วก็มีความกระตือรือร้นนะคะ ใน ในการที่จะ หาความรู้นะคะ หรือพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ คุณพฤษภก็จะมีความสำเร็จในด้านหน้าที่การงานนะคะ Five of Swords Seven of Cups Four of Pentacles และ Eight of Pentacles Eight of Cups ค่ะ คุณพฤษภคะ หากคุณพฤษภเป็นคนที่ลังเลนะคะ ไม่แน่ไม่นอน รักเผื่อเลือก คุยไปเรื่อยๆนะคะ ไม่จริงไม่จัง การที่คุณพฤษภจะผิดหวังนั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ แต่ถ้าคุณพฤษภเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้นะคะ คุณพฤษภเลือกที่จะคบใครสักคนหนึ่ง แล้วก็มีความจริงจังในความสัมพันธ์นั้นนะคะ ตั้งใจที่จะคบเขาจริงๆ คุณพฤษภก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ แต่ถ้าคุณพฤษภเป็นคนที่ชอบที่จะหาเรื่อง ชอบที่จะมี เรื่องของการที่คุยแล้วเอาแต่ใจตัวเองนะคะ คุณพฤษภก็จะเป็นคนที่มีชีวิตที่วุ่นวะวุ่นวายนะคะ มีความขัดแย้งอยู่เสมอนะคะ ดังนั้นการที่คุณพฤษภเนี่ยเป็นคนที่พยายามที่จะเก็บนะคะ เก็บรักษาคำพูด อะไรที่จะเป็นการที่จะพูดออกไปแล้วทำให้คนอื่น คนที่ได้ยิน คนที่เราพูดด้วย เขา รู้สึกไม่ดีนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นคำพูดลบๆนะคะ ความรู้สึกลบๆที่คุณพฤษภเนี่ยแผ่กระจายออกไปเนี่ยนะคะ มันก็จะไปกระเทือนกับคนรอบข้างนะคะ เป็นการทำลายมิตรภาพ ดังนั้นถ้าหากคุณพฤษภต้องการที่จะมีความสุข มีความสงบนะคะ ก็ควรที่จะระมัดระวังนะคะ อารมณ์คำพูดของตัวเองนะคะ เก็บเอาไว้ให้มั่น รวมถึงเรื่องของความรักด้วย ถ้าคุณพฤษภเป็นคนที่จริงจังนะคะ ไม่เล่นๆ ก็มี มีความ จริงจังจริงใจในการที่จะคบกับใครสักคนแล้วนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะมีความสุขสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ ดังนั้นนะคะ ใน เจ็ด วันนี้นะคะ ก็เป็นแนวทางที่เบื้องบนอยากจะบอกกับคุณพฤษภนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยนะคะ ถ้าคุณพฤษภไม่ผิดศีลธรรมนะคะ คิดดีทำดีพูดดี คุณจะมีโชคทางด้านการเงินนะคะ มาจากการงานนะที่มันคล่องขึ้นหาเงินได้ง่ายขึ้นนะคะ ในเรื่องของการงานก็เหมือนกันนะคะ คุณพฤษภมีความรับผิดชอบ คุณพฤษภ มี ความกระตือรือร้นในการทำงาน คุณก็จะมี ความสำเร็จในด้านการงานนะคะ เรื่องของความรักก็เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณจริงจังจริงใจนะคะ ไม่รักเผื่อเลือก ไม่ ไม่เล่นๆนะคะ แล้วก็พยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นะคะ ให้ดีคุณก็จะมีโอกาสที่จะมีความสุขทางด้านของความรักค่ะ ก็ถือว่าเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางนะคะ ที่เบื้องบนต้องการที่จะ บอกกับคุณพฤษภนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ราศีกรกฎ เราจะไปที่ราศีกรกฎนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคมค่ะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ส่งพลังงานมายังดวงชะตาของชาวกรกฎและลัคนาราศีกรกฎนะคะ ว่าเบื้องบนอยากบอกอะไรกับชาวกรกฎบ้างใน เจ็ด วันนี้ หนึ่งถึงเจ็ด ตุลาคม อันนี้เป็นการดูดวงแบบโดยรวมนะคะ ถ้าใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวเช็คดวงส่วนตัวนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นดูไพ่ทาโร่สามสำรับนะคะ ดูพื้นดวงดูเหตุการณ์ปัจจุบันและอนาคตและดู และถามคำถามได้ห้าคำถามนะคะ โปรโมชั่นไพ่ทาโร่เพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ แอดไลน์ได้นะคะที่ description ได้ให้รายละเอียดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห กรกฎ คุณได้ไพ่ The Empress ไพ่ใหญ่ ไพ่มั่ง ไพ่มี ไพ่สบายนะคะ The Hermit ความสงบสุขค่ะ โอ้ย King of Pentacles รวยนะคะ เจ็ด วันนี้คุณพฤษภเงินทองนะคะ ไหลมาเทมา ดวงชะตาร่ำรวยนะคะ กรกฎขา คุณน่ะจะมีความร่ำรวยเงินทองที่คุณตั้งใจเอาไว้ว่าจะได้แหล่งรู้ละว่ามาจากไหนนะคะใครยืมเงินไปจะเอามาคืนเจ็ดวันนี้น่าจะมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่นะคะเงินที่เป็นการปันผลกำไรจากธุรกิจนะคะมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่นะคะอ่ะเงินจะมานะคะเงินจะมาหาเงินจะเข้ามือคุณกรกฎในช่วงเจ็ดวันนี้ดวงทางด้านการเงินได้เป็นเศรษฐีนะคะยังไม่พอได้ไพ่ The Empress กันด้วยนะคะดวงใหญ่ดวงโตดวงมั่งดวงมีดวงสุขสบายนะคะและมีความสงบด้วยไม่มีใครเนี่ยมาทำอะไรคุณได้ในช่วงเจ็ดวันนี้ถือว่าเป็นดวงเศรษฐีเลยเป็นดวงราชินีนะคะมีเกราะคุ้มครองป้องกันไม่ให้มีใครมาทำอะไรได้นะคะนึกฝันสิ่งใดก็จะได้ดังที่ปรารถนาดวงเลิศมากๆนะคะคุณกรกฎคะ ดูซิว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณอีกโอ้โหมีแต่ไพ่เงินมาทั้งนั้นเลยอะกรกฎนี่สุดปังจริงๆนะคะเงินทองมาเพียบนะคะทรัพย์สมบัติทรัพย์สินสริงคารมากันปังๆมากันรัวๆเลยนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของทรัพย์ที่ดินนะคะบ้านอสังหาริมทรัพย์นะคะมรดกได้มาหมดเลยนะคะ เบื้องบนอยากบอกว่าคุณกรกฎคุณกำลังจะเป็นเศรษฐีแล้วคุณกำลังจะรวยแล้วนะคะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้คุณตั้งหน้าตั้งตานะคะทำคุณงามความดีนะคะคิดดีทำดีพูดดีนะคะอะไรที่เป็นประโยชน์อะไรที่เป็นสิ่งดีๆพูดออกมาให้คนเขาเอ่อชื่นใจนะคะมันก็จะช่วยส่งเสริมดวงชะตาของคุณให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะดังนั้นน่ะอย่าไปติฉินนินทาใครอย่าไปซุบซิบอย่าไปคุยอะไรที่แบบว่าเป็นการที่แบบทำให้คนอื่นต้องเจ็บอกเจ็บใจนะคะเก็บเนื้อเก็บตัวได้คิดดีทำดีพูดดีอย่างเดียวคุณจะร่ำจะรวยนะคะส่งผลให้คุณปรารถนาสิ่งใดได้อย่างที่ฝันนะคะดังนั้นน่ะคุณไม่ต้องไปทำอะไรให้ใครเนี่ยต้องเจ็บช้ำน้ำใจเลยโดยเฉพาะบุพการีนะคะพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่น่ะอย่าไปพูดไปทำอะไรให้เขาต้องเจ็บช้ำน้ำใจนะคะเพราะว่าดวงคุณกำลังดีขนาดนี้แล้วเนี่ยคุณทำแต่ความดีเลยนะคะจะช่วยส่งเสริมดวงชะตาของคุณเนี่ยให้ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ต่อไป King of Swords Two of Wands Queen of Cups เนี่ยไม่อยากจะบอกเลยดูสิไพ่เงินน่ะไพ่ใหญ่ๆมาหมดเลยรวยก็แล้วกันนะคะโอ้โห Emperor มาอีกเบื้องบนกำลังจะบอกว่าคุณกรกฎราศีกรกฎและลัคนาราศีกรกฎคุณจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีทรัพย์สินมีเงินมีทองมีบ้านหลังใหญ่มีที่ดิน นะคะ การงานของคุณจะได้เป็นเจ้าของกิจการการงานประสบความสำเร็จ ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เป็นผู้บริหาร เป็นผู้มีอำนาจวาสนาบารมี ทุกสิ่งทุกอย่างขอเพียงแต่ขอให้คุณยึดมั่นอยู่ในความดีอย่างเดียวนะคะ อย่าเบียดเบียนใคร อย่าไปทำร้ายจิตใจหรือทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่บุพการีพ่อแม่ต้องผิดหวังหรือเสียใจนะคะ นอกจากนั้นนอกนั้นเนี่ยคุณก็จะมีแต่สิ่งที่ดีทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะในเรื่องของความร่ำรวย ไพ่เงินนะคะ ไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ทั้งคิง ทั้งควีนเงินนะคะ คิงเหรียญ ควีนเหรียญ และสิบถ้วย คือไพ่ใหญ่มากๆของการเงินนะคะ คุณรวยแน่ๆ ถ้าคุณเป็นคนดีอย่างที่ไพ่บอกนะคะ เอาละค่ะ ใช้ความดีเป็นเส้นทางนะคะ ที่จะนำพาคุณไปสู่ความเป็นเศรษฐีก็แล้วกันนะคะ คุณ คุณกรกฎคะ ต่อไปค่ะ เราจะไปที่ราศีกันกันเลยนะคะ ราศีกันผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กันยาถึง สิบหก ตุลานะคะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรเบื้องบนอยากบอกอะไรกับราศีกันบ้างใน เจ็ด วันนี้ อย่าอีโก้สูงนะ ราศีกัน เนี่ย เพราะว่าคุณน่ะ เป็นใหญ่ในบ้าน อย่าอีโก้สูง เพราะมันจะทำให้คนในบ้านเขาอึดอัดไม่สบายใจนะคะ คุณกันคะ คุณน่ะมีนิสัยบางอย่างก็คือความอีโก้นะคะ ความยึดตัวเองเป็นใหญ่ แล้วก็เป็นคนที่ดื้อดึงนะคะ มันจะทำให้คนอื่นน่ะเขา ไม่สบายใจ โดยเฉพาะคนในครอบครัวนะคะ เขาจะต้องอยู่กับคุณน่ะ เป็นระยะเวลาอันยาวนานนะคะ คุณควรที่จะลดอีโก้ลงบ้างนะคะ พูดดีๆกับคนในบ้านกับลูกนะคะ พูดกับเขาดีๆ กับคู่ครองชีวิต คู่ครองของคุณ ก็พูดดีๆ ดูแลเขาดีๆนะคะ ชีวิตของคุณเนี่ยได้ไพ่ใหญ่ในบ้าน ดังนั้นคนในบ้านน่ะจะเคารพเชื่อฟังนะคะ คุณรักคุณก็ต่อเมื่อคุณน่ะเป็นเป็นดุจดั่งแม่ที่เมตตารักและดูแลลูกๆ มีความเมตตาเยอะๆนะคะ คุณจะ ไม่ต้องมาเจอกับสภาวะที่ เป็นหนี้เป็นสินนะคะ แล้วก็มีความทุกข์วิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินนะคะ ถ้าคุณพยายามที่จะลด ความเป็นอีโก้ของตัวเองลงนะคะ สถานการณ์ต่างๆในบ้านจะดีขึ้นค่ะเบื้องบนต้องการบอกกับคุณแบบนี้นะคะ ชีวิตของคุณกันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ คุณจะมีความรัก ใครที่ยังโสด คุณจะได้พบคนถูกใจ พบคู่ครองต้องใจ ซึ่งเขาจะเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ เขามีความคล่องตัวในการหาเงิน เขาอาจจะเป็นนักธุรกิจ ทำธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการ หรือเขาจะเป็น ทำงานประจำก็ได้นะคะ แต่เขาก็จะมีรายได้ดี หาเงินเก่งนะคะ หาเงินคล่อง ดังนั้นนะคะ คุณ ไม่ต้องไปดิ้นรนที่จะไปไขว่คว้าหรือหาอะไรเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเข้ามาในชีวิตของคุณเองนะคะ ดวง ดวงของเราเนี่ยดึงดูดสิ่งดีๆ ดึงดูดความรัก ดึงดูดคนดีๆ เข้ามานะคะ เข้ามาหาคุณ ชีวิตคุณจากเหงาเหงาเศร้าเศร้าแย่แย่นะคะ มันจะเปลี่ยนไป ชีวิตคุณจะกลับมาชุ่มฉ่ำ กลับมามีความสุข มีความหวังอีกครั้งนะคะ สถานการณ์ที่เคยดูนิ่งๆ เงียบๆ เหงาๆ จะเปลี่ยนไปนะคะ สำหรับ การเงินเมื่อก่อนเคยชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ การเงินติดติดขัดขัดมีเรื่องของหนี้สินนะคะ ใช้เงิน หาได้เท่าไหร่ก็ใช้ไปหมดเกือบจะแทบจะติดขัดนะคะ หมุนเงินแทบไม่ทัน แต่ภายในเจ็ดวันนี้คุณมีโชคทางด้านการเงิน คุณจะมีเงินก้อน คุณจะได้เงินก้อนนะคะ ดังนั้นน่ะ สิ่งต่างๆที่มันเคยเป็นปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาที่แก้ไม่ได้ ปัญหาที่มันรุมเร้าเข้ามา การกระทบกระทั่งกับคนอื่น เหนื่อยในการหาเงิน เหนื่อยในการทำงาน เพราะหาได้เท่าไหร่ก็ไม่มีเก็บ เอามาใช้จนหมด มีภาระรับผิดชอบเยอะ รู้สึกว่าปัญหาเนี่ยมันแย่มากๆเลยนะคะภายในเจ็ดวันนี้จะมีเงินก้อนใหญ่ จะมีเงิน จะมีโชคนะคะ ทางด้านการเงินเข้ามาช่วยคลี่คลายปัญหาต่างๆที่คุณกำลังเผชิญหน้าอยู่ค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปเราจะเดินทางกันไปที่ราศีตุลนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกายน เบื้องบนอยากบอกอะไรกับราศีตุลบ้าง สี่ ไม้เท้า Lovers Eight of Pentacles Wheel of Fortune โอ้โห ราศีตุลคะ ดวงอะไรจะปังจะดีขนาดนั้นนะคะ ดวงคุณน่ะกำลังจะเปลี่ยนไปในเจ็ดวันนี้รักจะได้พบรัก รักมีความสุข การงานประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ยังหาเงินคล่องหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองด้วยนะคะ โอ้โห ดวงดีมากๆอ่ะ เจ็ดวันนี้เนี่ยดวงอ่ะครบเลยนะคะ ทั้งงานทั้งเงินทั้งความรัก แถมมีโอกาสที่จะได้รางวัลจากโชค โชคจากการเสี่ยงด้วยนะคะ มาครบเครื่องจริงๆเลย สำหรับราศีตุลดวงดีครบเครื่อง อื้อหือ จะมีใครอีกไหมที่ดวงดีครบเครื่องอย่างราศีตุลเนี่ยนะคะ อ่ะ ไพ่ บอกอะไรเบื้องบนบอกอะไรอีก คุณราศีตุลคะ ถ้าหากคุณเนี่ยเป็นคนที่ ทำผิดศีลธรรมนะคะ คุณไปลุ่มหลงมัวเมา ติดเหล้า เอ่อ หลอกลวง ชอบพูดโกหกนะคะ ชอบทำให้คนอื่นผิดหวัง สิ่งที่คุณจะได้รับคือ ข้างบนเนี่ยมันจะหายไปนะคะ ชีวิตของคุณเหมือนมีทางเลือกว่าคุณจะเลือกไปในเส้นทางที่ดีที่ถูกต้องที่คู่ควร หรือคุณจะเลือกไปในทางที่เสเพ มัวเมา ลุ่มหลงทางที่ผิด ถ้าคุณไปผิดทางนะคะ คุณก็จะได้พบกับความเลื่อนลอยนะคะ ชีวิตที่ไม่เป็นแก่นสารเลื่อนลอย หยิบจับอะไรก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอันโลเลนะคะ แต่ถ้าคุณเลือกทางเดินที่ถูกต้องนะคะ ทางที่ดี ทางที่ มีศีลธรรมนะคะ ทางที่จะทำให้คุณน่ะไป ไปถึงจุดหมายแห่งความสำเร็จของชีวิตได้ ก็คือเส้นทางที่คุณจะต้องมีความมุ่งมั่นในการทำงานนะคะ หางานทำที่เป็นหลักเป็นแหล่ง มีความจริงจังในเรื่องของความรัก ไม่ลักลักเลิกเลิก ไม่ลักลักเล่นเล่น ไม่หลอกใครไปเรื่อยนะคะ แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตานะคะ ทำมาหากินหาเงิน คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ และชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น อยู่ที่การกระทำของคุณ อยู่ที่การตัดสินใจเลือกเส้นทางของคุณนั่นเองค่ะ Page of Swords Five of Cups Eight of Pentacles และ Strength เอาละค่ะ เบื้องบนต้องการจะบอกกับคุณนะคะว่า ความเป็นเด็กดื้อ ความเกเร ความไม่เอาไหน ความดื้อดึงเอาแต่ใจตัวเองของคุณ จะทำให้คุณผิดหวังในเรื่องของความรักนะคะ แต่ถ้าคุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนนิสัยของคุณให้มันดีได้เนี่ย มันพึ่งพากันนะคะ ก็คือเลือกเดินทางที่ถูกต้องทางที่ดีนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จทั้งด้านความรักและการเงินนะคะ โชคก้อนใหญ่จะมาถึงมือคุณ คุณจะเป็นคนที่มีโชคนะคะ แน่นอน โชคอาจจะมาจากการเสี่ยงนะคะ คุณอาจจะถูกรางวัลใหญ่ก็ได้ หากคุณเป็นคนดี หากคุณเป็นคนที่มีศีลธรรม คุณไม่ทำผิดศีลธรรมนะคะ คิดดีทำดีพูดดีนะคะ อยู่เสมอไม่ทำให้ใครจะต้องผิดหวังเสียใจ หรือโกรธเพราะคำพูดของคุณ โกรธเพราะนิสัยดื้อดึงนะคะ เอาแต่ใจตัวเองของคุณ อีโก้สูงของคุณนะคะ คุณก็จะพบกับ ความรักที่ดีนะคะ และคุณก็จะได้ประเภทแบบว่า นารีอุปถัมภ์นะคะ และถ้าคุณเป็นผู้หญิงสามีเออไม่ใช่ แฟนคุณคู่รักของคุณน่ะก็จะยอมคุณนะคะ สยบ ต่อคุณอย่างง่ายดายนะคะ ดังนั้น คิดดีทำดีพูดดี ใช้ความดีเป็นเกราะแก้วกำบังเคราะห์กรรมนะคะ ภัยต่างๆ และใช้ความดีดึงดูดทรัพย์สมบัติความรักความสำเร็จหน้าที่การงานที่รุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ คุณราศีตุลเอาละค่ะนะคะ ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ชมการทำนายและขอบคุณที่กดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดให้กำลังใจกันมานะคะ อยากมีคำแนะนำอะไรพิมพ์มา คอมเมนต์มานะคะ เพื่อที่จะได้เป็นไกด์ไลน์นะคะ ในการที่จะทำคลิปในครั้งหน้านะคะ วันนี้ดิฉันครูเอ ปัทมพร นักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ